ก็โดยสถานการณ์ของโรค ASF ที่เราประกาศไปแล้วเนี่ยนะครับ ถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องบอกว่า โรค ASF เนี่ยเราเริ่มรณรงค์มาตรการในการควบคุมป้องกันโรคเนี่ย ถึงปัจจุบันก็รวม3ปีแล้วนะครับหลังจากที่ รัฐประกาศเป็นวาระแห่งชาติ หลังจากที่โรคมันลุกลามจากจีนมาที่เวียดนามมาที่เขมรมาจอดที่ชายแดนบ้านเรา แล้วก็เคสแรกที่เราสงสัยว่าจะเป็นโรคก็คือเคสที่เกิดที่ทางภาคเหนือเข้าใจว่าเป็นที่เชียงรายไหมใช่ไหมที่ว่ามีหมูจากพม่าผ่านแม่น้ำมาแล้วก็เข้ามาติดหมูชาวบ้านนะครับอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มรณรงค์ในการต่อสู้ป้องกันควบคุมโรคนี้นะครับถามว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเพิ่งมาปรากฏรุนแรงก็ตอนมาลุกลามมาที่ภาคตะวันตกซึ่งเป็นแหล่งหมูเลี้ยงหมูใหญ่ของประเทศ แต่โดยภาพกว้างเนี่ยมันกระจายมาทุกที่ตั้งแต่ภาคเหนือนะครับลงมาที่อีสาน ข้ามไปที่ตะวันออกแล้วมาภาคกลาง เพราะนั้นแล้วก็ไปที่ภาคใต้นะครับซึ่งภาพรวมก็คือมันกระจายไปอาจจะเรียกว่าแทบทั้งประเทศแล้วนะครับ แต่ว่าความเสียหายที่รุนแรงมันเกิดขึ้นภาคตะวันตกซึ่งเป็นแหล่งเลี้ยงหมูใหญ่ของประเทศนะครับก็สร้างภาพของความน่าตกใจน่าตื่นกลัว ปัญหาการระบาดก็คือว่ามันเข้ารายย่อย รายย่อยไม่มีระบบ Biosecurity รายย่อยขาดองค์ความรู้นะครับรายย่อยเป็นแหล่งแพร่เชื้อ นะพอสุกรป่วยแม้มันจะไม่ ติดคนไม่ติดสัตว์อื่นแต่คนกลายเป็นพาหะ นะครับแล้วก็พาหะที่ติดคนไปก็ส่วนใหญ่ก็มาจากอาหารการกิน อาหารแปรรูปที่ทำจากหมู เพราะนั้นคนก็จะกลายเป็นพาหะ นำเชื้อไปกระจายไปทั่วนะครับ ฟาร์มที่รอดก็ต้องเป็นฟาร์มขนาดใหญ่ที่ มีความระแวดระวังมีระบบ Biosecurity รองรับดีๆเพราะนั้น ก็ไม่แปลกที่ว่าฟาร์มรายใหญ่ ของพวก integrate ต่างๆที่เขาค่อนข้าง isolate เขามีรั้วรอบขอบชิดมีระบบ IoT ที่เข้มแข็ง เขาจะอยู่รอดเขาเสียหายน้อยแต่ฟาร์มที่มี Biosecurity ต่ำกว่า มันก็จะเสียหายมากกว่าเพราะป้องกันโรคได้ด้อยกว่านะครับแล้วพอโรคเข้าไปมันก็ลุกลามได้เร็วกว่า ถามว่า ภาพความเสียหายขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมการเลี้ยงหมูนะอุตสาหกรรมเลี้ยงหมูมาว่าฟาร์มใหญ่ๆนะ ก็ผ่านไปแล้วนะครับจุด peak ของความเสียหายผ่านไปแล้วตอนนี้อยู่ในช่วงขาลงนะครับแล้วก็ช่วงที่เราจะฟื้นฟู ธุรกิจหมูให้กลับมาได้ยังไง ประชากรแม่หมูของบ้านเราเนี่ย น่าจะเสียหายไปประมาณ 40% อย่างต่ำนะครับวิ่งอยู่ประมาณ 40-50 นะฮะประมาณนะครับเพราะว่าตัวเลขจริงๆไม่มีใครบอกได้นะครับแต่ตัวเลขจากการค้า จากปากของเกษตรกรเองเนี่ยเรารู้แล้วว่า ประมาณ 40% ไม่หนีนะครับเพราะนั้นแม่หมูฐานเดิมเนี่ย ก่อน ASF เข้าอยู่ที่ประมาณ 1,100,000 โดยประมาณนะครับคราวนี้ก็หายไปสัก 40% ส่วนเรื่องปัจจัยการผลิตเรื่องต้นทุนการผลิตแพงขึ้นอะไรขึ้นนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคามันสูงนะครับเพราะเราก็รู้ว่าทั้งน้ำมันพืชทั้งวัตถุดิบต่างๆพวกกากถั่วพวกข้าวโพดมันสูงขึ้นหมดเลย ประมาณ 30% นะ ต้นทุนอาหารนะเพิ่มขึ้นมา 30% ในปี 64 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพราะนั่นคือปัจจัยหนึ่งไม่ใช่เรื่องโรค ASF อย่างเดียวความเสียหายจาก ASF เนี่ย หมูมันจะขาดแคลนเนี่ยที่ผมคุยกับ farmer แล้วก็ดูตัวเลขติดตามตัวเลขเนี่ย มันจะปรากฏความขาดแคลนที่เด่นชัดประมาณมีนาเมษาพฤษภาเป็นต้นไป เพราะอะไรครับเพราะฟาร์มขนาดใหญ่เริ่มเสียหายหนักๆในเขตภาคตะวันตกเนี่ยเสียหายตอนประมาณเดือนเมษา นะครับพอฟาร์มใหญ่โดนโรคเข้าไปเนี่ยที่หยุดการผสมหยุดการจัดการฟาร์มนะครับแล้วก็มีหมูเสียหายไปส่วนหนึ่งเพราะนั้นมันจะขาดแคลนลูกหมู ที่ออกในลายการผลิตเป็นหมูบานเป็นหมูขุนเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้หมูขุนมันจะขาดก็คือมีนาเมษาอันนั้นของจริงมาแล้ว เพราะว่าขาดแคลนแล้วอาจจะทำให้ราคาหมูมันดีดตัวขึ้นหรือเปล่า ประชากรแม่หมูเดิมของประเทศเราเนี่ยแต่เดิมเนี่ยสัดส่วนไปอยู่ใน farmer กับรายย่อยเนี่ยประมาณ 60% พวกบริษัทยักษ์ใหญ่พวก integrate เนี่ยประมาณ 40% 60-40% นั่นคือก่อน ASF เข้านะครับเข้ามาประเทศแต่ณปัจจุบันเนี่ย โครงสร้างนี้เปลี่ยนแล้วนะครับประมาณ 60% ไปอยู่ที่มือของ integrate 40% อยู่ในระดับฟาร์มกับเกษตรกรรายย่อย ซึ่งมีมากกว่าแสนรายย่อยนะ ฟาร์มที่รอดก็ต้องเป็นฟาร์มขนาดใหญ่เขามีธุรกิจอยู่ในเมืองจีนในเวียดนามเขามีประสบการณ์จากการเกิดโรคก่อนหน้าเรา เขาก็มีระบบการเรียนรู้ว่าเขาจะควบคุมยังไงไม่ให้โรคลุกลามจะป้องกันไม่ให้โรคเข้าฟาร์มเขามี learning มาก่อนหน้าแล้วเขาก็มาปรับใช้ในประเทศเราได้สมบูรณ์กว่าคนอื่น ผู้เลี้ยงรายย่อยเนี่ย เป็นส่วนที่เราสื่อกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรมปศุสัตว์ทั้งกระทรวงเกษตรไปแล้ว นะครับว่า ถ้าเราจะกลับมาส่งเสริมรายย่อยเพื่อหวังจะให้เกษตรกรเลี้ยงหมูกลับมาทดแทนเนี่ย อันนี้นี่ต้องให้ข้อสังเกตเลยว่าอันตรายอย่างยิ่งนะครับเราจะส่งเสริมให้กลับมาเลี้ยงแบบเดิมให้เงินกู้ ราคาถูกไปซื้อลูกหมูมาให้เขาเลี้ยงหรือไปซื้อแม่พันธุ์มาให้เขาเลี้ยงอันนี้ต้องขอเลยว่าทำไม่ได้นะครับเพราะว่าโรคนี้ยังไม่มีวัคซีน ถ้าคุณไม่มีระบบป้องกันโรคที่ดี โรคมันติดโดยการกินอาหารหรือน้ำเข้าไปมันตายแน่นอนรายย่อย มีเป็นแสนกว่ารายทั่วประเทศ เท่ากับคุณอะไรคุณกำลังไปทำให้ เกิดแหล่งสร้างเชื้อไวรัส กระจายทั่วประเทศ แล้วก็จะสร้างความเสียหายทำให้เราควบคุมหรือปราบปรามโรคนี้ไม่ได้นะครับรายย่อยเลี้ยงได้แต่ต้องมีเงื่อนไข เงื่อนไขคือโครงสร้างระบบโรงเรือนต้องเป็นยังไงนะครับอย่างน้อย ก็ต้องป้องกันโรค ต้องสื่อสารกับคนเลี้ยงนะครับแล้วก็ต้องมีคนดูแล ต้องมีสัตวแพทย์จะเป็นสัตวแพทย์ของบริษัทสัตวแพทย์อะไรที่เกี่ยวข้องของกรมอะไรแต่ต้องดูแลไม่ใช่เลี้ยงแบบเดิม